สะเทือนวงการแน่ Changan เตรียมทุ่มหมื่นล้านสร้างฐานผลิตรถ อี วี ในไทย แล้ว Changan คือใครใหญ่แค่ไหน รุ่นไหนมีโอกาสทำตลาดในไทยบ้าง เอาเป็นว่าเดี๋ยวคลิปนี้เล่าให้ฟังครับ พบกับข่าวรอบโลก อี วี กับ Daily อี วี News นะครับ พบกับผมเวลอีกเช่นเคย ก่อนจะชมคลิปกันนะ อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดอัปเดตความเคลื่อนไหวเทคโนโลยียานยนต์ในอนาคต และพลังงานสะอาดที่น่าสนใจทั่วโลกในที่เดียว นับว่าเป็นข่าวดีข่าวใหญ่สะเทือนวงการมากเลยนะฮะ เพราะเมื่อวันที่ สิบแปด เมษายนที่ผ่านมานะฮะ ทาง บี โอ ไอ หรือกรมส่งเสริมการลงทุนนะ ได้ออกมาเปิดเผยให้รายละเอียดว่าวันนี้นะครับ มีค่ายรถยนต์ยักษ์ใหญ่จากประเทศจีน ชื่อ Changan มอเตอร์นะครับเขาสนใจนะที่จะลงทุนในประเทศไทยนะ โดยที่จะให้ไทยเนี่ยเป็นฐานผลิตรถยนต์พวงมาลัยฝั่งขวานะครับ โดยตั้งใจว่าจะลงทุนเป็นเม็ดเงินถึง เก้าจุดแปด พันล้านบาทนะ หลังจากที่ดูใจในประเทศไทยมาร่วม สาม ปีนะครับ ถ้าใครได้ยินนะครับว่า Changan เองเนี่ยก็เข้ามาในประเทศไทยมาศึกษาดูตลาดเนี่ยมาประมาณเมื่อประมาณปี สองห้าหกสาม นะฮะ ซึ่งก็บอกว่าโหถ้านับไปเนี่ยก็คือ สาม ปีพอดี มีการเปิดเพจ Facebook มีการเอารถมาทดสอบวิ่งนะฮะ แต่ก็ยังไม่มั่นใจนะครับ จนมาปีนี้นะฮะเขาก็เห็นว่าเอ้ยทางรัฐบาลมีการประกาศนโยบายส่งเสริมด้าน อี วี นะฮะ แล้วก็รถที่เป็นพลังงานสะอาด พลังงานทางเลือกทั้งหลายนะครับ ก็เลยมองว่าเฮ้ยน่าสนใจที่จะมาลงทุนนะครับ โดยที่โรงงานนะเขาจะตั้งอยู่ที่โซน อี อี ซี นะครับ โดยโรงงานที่นี่นะจะผลิตรถอยู่ สาม ประเภทนะฮะ ก็คือรถประเภท Plug-in Hybrid นะครับ ก็คือไฟฟ้ากับเครื่องยนต์นะครับ แล้วก็ บี อี วี หรือ Battery Electric Vehicle นะครับ ก็คือรถไฟฟ้าแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยใช้แบตเตอรี่นี่เอง กับอีกประเภทหนึ่งนะฮะ นั่นก็คือ REEV นะครับ บ้านเราอาจจะไม่คุ้นนะ REEV ก็คือ Range Extended Electric Vehicle นี่เองครับ ก็คือรถยนต์ไฟฟ้าที่มีเครื่องยนต์นะครับ โดยเอาเครื่องยนต์เนี่ยมาปั่นไฟเพื่อยืดระยะไฟฟ้าออกไปนะครับ ซึ่งทั้ง สาม ประเภทนี้นะฮะจะถูกผลิตเป็นพวงมาลัยขวาส่งออกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นออสเตรเลียนะครับ นิวซีแลนด์ อังกฤษนะครับ แอฟริกา โซนอาเซียนนะ ซึ่งเป็นประเทศที่เราเคยส่งออกรถน้ำมันเป็นพวงมาลัยฝั่งขวาทั้งหมดนะฮะ โดยที่มีกำลังการผลิตนะตั้งเป้าว่าอยู่ที่ หนึ่งแสน คันต่อปีนะครับ ซึ่งก็ต้องบอกว่าโหเยอะมากๆเลยนะฮะ แล้วถึงขนาดวันนี้นะฮะ มีการดำเนินการไปพูดคุยกับซัพพลายเออร์ผู้ผลิตชิ้นส่วนของรถนะ ทั้งหลายที่อยู่ในเมืองไทยเรียบร้อยแล้วนะ พูดง่ายๆนะเขามองว่าไทยมีความพร้อมมากๆเลยนะครับ แต่ทีนี้มาถึงตรงนี้นะ หลายคนก็บอกเฮ้ย การมาของ Changan เนี่ยมันจะขนาดนั้นเลยเหรอ มันถึงขนาดสะเทือนวงการ แล้ว Changan คือใครล่ะ ถ้าพูดถึง Changan นะหรือบริษัท Changan Automobile นะต้องบอกว่าเป็นค่ายรถยนต์ยักษ์ใหญ่ของจีนเลยก็ว่าได้นะนึกภาพนะครับประเทศจีนนะมีประชากรหลักพันล้านคนนะครับซึ่งในตลาดรถยนต์เนี่ยในจีนเองเนี่ยก็มีค่ายรถยนต์หลากหลายร้อยค่ายเลยก็ว่าได้นะครับซึ่งค่าย Changan นะติดอันดับนะฮะ top four นะหรือเป็นอันดับสี่นะของผู้ผลิตรถยนต์ในประเทศจีนเลยก็ว่าได้ อย่างในปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ มียอดขายอยู่ที่ สอง ล้านคันนะครับ ต้องบอกโอ้โห ใหญ่มากนะฮะ เยอะมากๆนะ เยอะกว่าบ้านเรานะ เกือบ สอง เท่าตัวเลยก็ว่าได้นะครับ นอกจากนั้นยังไม่พอนะฮะ ยังมีเป็นผู้นำด้านของรถยนต์ไฟฟ้า และระบบขับขี่อัจฉริยะนะครับ โดยมีการจับมือกับหัวเว่ยนะในการพัฒนาซอฟต์แวร์ช่วยในการขับขี่นะ ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญสำหรับยุคของรถ อี วี เลยก็ว่าได้ เพราะวันนี้เราไม่ได้มองแค่รถไฟฟ้าเรามองถึงเรื่องของการพัฒนารถขับขี่อัตโนมัติในอนาคตข้างหน้านะครับ ดังนั้นนะการมาของ Changan นะมาประเทศไทยเนี่ยจึงน่าจับตานะมีสะเทือนตลาดแน่นอนเลยนะครับ ทีนี้เรามารู้จักกับ Changan กันให้มากขึ้นอีกสักนิดหนึ่งนะว่าเฮ้ยรากเหง้าเขาเป็นใครมาจากไหนนะครับ ผมพาย้อนกลับไปนะเมื่อ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด ปีที่แล้วนะครับ จุดเริ่มต้นของบริษัท Changan นะก่อนเมื่อก่อนนะชื่อว่า Changan เฉยๆนะยังไม่ใช่ Changan Automobile นะครับและเขาก็ไม่ได้ทำเกี่ยวกับรถด้วยนะครับบริษัท Changan เริ่มต้นนะในปี หนึ่งแปดหกสอง นะครับซึ่งก็ตั้งอยู่ที่นครฉงชิ่งนะครับโดยบริษัท Changan เนี่ยเริ่มต้นก็คือทำเครื่องจักรทางการทหารนะฮะแล้วก็ผลิตพวกอาวุธทั้งหลายนะครับซึ่งยุคนั้นเป็นสิ่งจำเป็นมากๆเลยนะครับโดยการลงทุนได้รับการสนับสนุนจากรัฐบาลนครฉงชิ่งนี่เองนะครับหลังจากนั้นนะฮะปี หนึ่งเก้าห้าเก้า นะครับทางบริษัท Changan เองเนี่ยก็ต่อยอดนะจากการผลิตชิ้นส่วนเครื่องจักรอาวุธยุทโธปกรณ์นะครับก็เอาโน้ตฮาวเหล่านั้นเนี่ยมาต่อยอดผลิตเป็นรถครั้งแรกนะครับโดยรถที่เขาผลิตออกมานะจะเป็นรถบรรทุกที่ใช้เชิงพาณิชย์นะทางการทหารนะครับก็พูดง่ายๆเอามาใช้ในการทหารไหนๆจะขายของทหารอยู่แล้วก็ทำรถขึ้นมาเลยนะด้วยโน้ตฮาวที่ตัวเองมีเกี่ยวกับเครื่องจักรอยู่แล้วนะครับซึ่งก็ตรงกับช่วงของจีนนะจีนในยุคนั้นเนี่ยหนึ่งเก้าห้าศูนย์ ถึงปี หนึ่งเก้าเจ็ดเจ็ด เนี่ยเป็นยุคก่อตั้งเริ่มต้นอุตสาหกรรมยานยนต์ในประเทศจีนเลยก็ว่าได้จนมาถึงปี หนึ่งเก้าแปดศูนย์ นะทางบริษัท Changan นะก็ได้เปิดลายใหม่นะครับในการรับจ้างผลิตชิ้นส่วนรถยนต์นะครับก็เพื่อเป็นการต่อยอดอุตสาหกรรมของตัวเองนี่เองนะฮะก็ตอนนั้นนะต้องบอกว่ารับจ้างผลิตกับค่ายรถต่างชาตินะไม่ว่าจะเป็น Ford Mazda Suzuki นะครับซึ่งต้องบอกว่าเป็นลายการผลิตใหม่เพื่อเรียนรู้โน้ตฮาวนะครับก็ตรงกับยุคของอุตสาหกรรมรถจีนนะก็คือตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเจ็ดแปด ถึงปี สองพันอ่ะเป็นยุคที่ทางรัฐบาลจีนเขาเปิดให้ค่ายรถยนต์ต่างชาติเนี่ยเข้ามาลงทุนในประเทศจีนได้นะครับซึ่งเป็นการเปิดเพื่อจะได้เรียนรู้โน้ตฮาวในการผลิตรถยนต์ของต่างชาติขึ้นมานะฮะแล้วจนกระทั่งมาถึงปี หนึ่ หนึ่งเก้าเก้าเก้า นะครับทาง Changan เองเนี่ยก็มองว่าเอ้ยพอฉันเก็บเกี่ยวโน้ตฮาวของค่ายต่างชาติมาเพียงพอเนี่ยเขาก็เลยมองว่าถึงเวลาที่จะต้องผลิตรถในแบรนด์ของตัวเองแล้วนะครับ ก็ก่อตั้งแผนกชื่อว่า Changan Automobile ขึ้นมานะครับ ซึ่งวันนี้ก็กลายเป็นบริษัทเนาะ ซึ่งอันนี้นะครับก็คือทำการ อาร์ แอนด์ ดี นะพัฒนาเอาโน้ตฮาวที่รับจ้างผลิตค่ายรถต่างชาติเนี่ยมาสร้างเป็นรถแบรนด์ของตัวเองนะครับ ซึ่งในช่วงปี สองพัน ถึงปี สองพันเก้า เนี่ยเราจะเห็นว่าค่ายรถจีนหลาย ๆ ค่ายเนี่ยก็เริ่มมีรถแบรนด์ตัวเองออกมาเข้าสู่ท้องตลาดในประเทศจีนและในช่วงเวลาเดียวกันปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า นะครับ ทางบริษัท Changan ก็ได้เปิดตัวรถแบรนด์ตัวเองครั้งแรกนะกับ Changan Star นะ ซึ่งเป็นรถตู้ขนาดเล็กมินิ เอ็ม พี วี นะครับ ที่มาพร้อมกับรถบรรทุกขนาดเล็ก สี่ ล้อนะ ทั้ง สอง รุ่นใช้แพลตฟอร์มและขุมพลังเดียวกันนะ ก็คือเป็นเครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดศูนย์ ลิตรนะครับ จะเห็นว่าทั้ง สอง รุ่นนะ หน้าตามีความละม้ายคล้ายคลึงกับ Suzuki Carry อย่างมากนะ ไหนๆก็ผลิตได้ Suzuki แล้วนะ ก็ต้อง Copy และ Development ไหมบางคนบอกอุ้ยจีน Copy นะ ถ้าเป็นยุคนั้นต้องบอกว่าก็ใช่ ถ้าวันนี้เราจะสร้างรถจากเราคนที่ไม่เคยมีพื้นฐาน หรือโน้ตฮาวของตัวเองนะก็ต้อง Copy และพัฒนาให้ดีกว่านะครับ จะเห็นว่าค่ายรถจีนในยุคนั้นเนี่ยหน้าตาจะมีความละม้ายคล้ายคลึงกับรถญี่ปุ่นอย่างมากเลย บางคนมาเรียกว่าเป็น inspiration หรือแรงบันดาลใจก็ว่าได้นะครับ หลังจากนั้นนะ Changan ก็ได้มีการพัฒนารถยนต์น้ำมันออกมาเรื่อยๆ หลากหลายรุ่นนะครับ จากแผนก Changan Automobile กลายเป็นบริษัท Changan Automobile ในที่สุดนะครับจนกระทั่งมาถึงปี สองพันแปด นะหลังจากที่ Changan ก็ขายรถน้ำมันไปเรื่อยๆนะก็มองเห็นว่าเทรนด์เรื่องของพลังงานสะอาดเนี่ยสำคัญนะเพราะว่าเรื่องของมลพิษเริ่มมาแล้วนะก็เลยได้ไปจับมือกับบริษัทสัญชาติอเมริกันนะชื่อ GreenTech Automotive นะซึ่งเป็นบริษัทผู้ผลิตรถยนต์ไฟฟ้าสัญชาติอเมริกานะครับก็โดยการจับมือว่าเอ้ยจะพัฒนารถพลังงานใหม่ขึ้นมานะครับซึ่งก็สอดคล้องนะในปี สองพันเก้า เนี่ยซึ่งเป็นช่วงที่จีนนะรัฐบาลจีนกำลังส่งเสริมนะเรื่องของนโยบายการสนับสนุนรถพลังงานสะอาดทั้งหลายนะเพราะช่วงนั้นเนี่ยจีนมีเรื่องของปัญหามลภาวะนะเพราะว่าจีนเป็นโรงงานโลกนะผลิตชิ้นส่วนนู้นผลิตชิ้นของชิ้นนั้นชิ้นนี้ส่งขายทั่วโลกนะครับดังนั้นนะก็เลยมีการสนับสนุนเรื่องของรถพลังงานใหม่จะเป็นรถ พี เอช อี วี หรือรถ อี วี ที่เป็นไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือ REEV นะทั้งสามประเทศเนี่ยจะได้เงินรับสนับสนุนจากทางรัฐบาลตามสัดส่วนเลยก็ว่าได้ จะเห็นว่าในช่วงปี สองพันเก้า เป็นต้นมานะรัฐบาลจีนค่อนข้างจริงจังผลักดันเรื่องของรถพลังงานใหม่แบบโอ้โหค่อนข้างมากเลยนะครับถึงขนาดยอมให้บริษัทอย่างเทสลานะซึ่งผลิตรถยนต์ไฟฟ้าอันดับต้นๆของโลกเนี่ยยอมให้มาตั้งนะครับแล้วก็ถือหุ้นที่เป็นต่างชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเพื่อเป็นการผลักดันและเร่งให้ค่ายรถจีนเนี่ยเร่งพัฒนารถพลังงานใหม่ออกมาให้ได้นะไม่งั้นก็โดนเทสลากินรวบนะครับซึ่งมาจนถึงปี สอ องพันสิบห้า นะฮะ รถกลุ่มรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยตอนนั้นเทสลาเริ่มขายในจีนแล้วเนี่ยต้องบอกว่า โอ้โห ทาง Changan เองก็มองเห็นว่ากลุ่มนี้มีโอกาสเติบโตแบบก้าวกระโดดเลยนะครับ ก็เลยตัดสินใจตั้งบริษัทใหม่ขึ้นมานะครับ ชื่อ Changan New Energy Automobile นะครับ ซึ่งจะเน้นขายรถที่เป็นพลังงานใหม่ทั้งหมดนะ ทั้ง พี เอช อี วี อี วี และ REEV นี่เองนะครับ จนกระทั่งปี สองพันสิบหก นะ ทาง Changan นะ ได้เปิดตัวรถยนต์ไฟฟ้าครั้งแรกนะครับ ชื่อรุ่น EADO นะครับ ซึ่งต้องบอกว่าเป็นรถไฟฟ้าที่เป็นซีดานขนาดกลางนะ หรือ C segment ซีดานนี่เองนะครับ โดยที่เริ่มต้นนะเป็นแบตเตอรี่นะขนาด ยี่สิบหก กิโลวัตต์อาวนะครับ วิ่งได้ต่อ หนึ่ง การชาร์จอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลเมตรนะฮะ แบตเตอรี่ที่ใช้ก็เป็นลิเธียมไอออนธรรมดานะครับ โดยที่ขุมพลังมอเตอร์นะให้แรงม้าสูงสุด หนึ่งร้อยยี่สิบ แรงม้านะครับ แล้วก็เปิดตัวมาในแพลตฟอร์มเดียวกันก็คือเป็น พี เอช อี วี นะครับ เพราะเห็นว่ารถยนต์ไฟฟ้ายังวิ่งได้ระยะทางค่อนข้างน้อยนะครับ ก็เลยเปิดตัว พี เอช อี วี ออกมานะครับ ก็คือเอาเครื่องยนต์มาใช้ร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้าด้วยนะครับ โดยใช้เครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า ลิตรนะครับ มาใช้ร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้าอันนี้เลยนะครับ ก็พูดง่ายๆนะ ทั้งสองระบบด้วยกันในเมื่อวันนี้แบตเตอรี่ยังพัฒนาไม่ถึงขนาดนั้น ก็มาใช้เครื่องยนต์ร่วมเข้าไปด้วยนะครับ กับรุ่น EADO นะครับ หลังจากนั้นนะในปีถัดมา สองพันสิบเจ็ด นะฮะ ก็ได้เปิดตัวรถรุ่น REEV นะครับ ซึ่งบอกเป็นรถ segment ใหม่นะ ต้องเห็นว่าเอ้ย รถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยมันแพง มันแพงเพราะว่าแบตเตอรี่นะ ยิ่งเราเพิ่มขนาดแบตเตอรี่นะฮะ มากเท่าไหร่เพื่อให้มันวิ่งได้ไกลเนี่ย ราคาก็ยิ่งแพงนะครับ REEV น่าจะตอบโจทย์นะครับ REEV ก็คือเป็นรถยนต์ไฟฟ้าที่มีเครื่องยนต์ทำหน้าที่ปั่นไฟเพื่อยืดระยะนี่เองนะครับ ก็เลยมีการเปิดตัวครั้งแรกของ Changan ชื่อว่ารุ่น Raeton ซี ซี นี่เองนะครับ ซึ่งก็เป็นรถซีดาน C segment เหมือนกันนะครับ ก็เอาแพลตฟอร์มจาก EADO เนี่ยมายกระดับนะครับ ก็คือเอาระบบไฟฟ้า Power Train เนี่ยแบตเตอรี่ ยี่สิบหก กิโลวัตต์อาวลิเธียมไอออน บวกกับมอเตอร์ไฟฟ้าเนี่ยมาต่อร่วมกับเครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดศูนย์ ลิตรนะ ซึ่งเป็นเครื่องยนต์ที่ Changan มีอยู่แล้วนะครับทำให้ยืดระยะได้นะ จาก หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลเมตรต่อ หนึ่ง การชาร์จเนี่ยกลายเป็น หกร้อยหกสิบ กิโลเมตรต่อ หนึ่ง การชาร์จนะครับ ก็ทำให้ตอบโจทย์การใช้งานในประเทศจีนได้นะครับ ก็ทำให้รุ่นนี้ขายดีขึ้นมานะ เพราะระยะทางถ้า ห้าร้อย โลขึ้นไปคนก็มองว่ามันน่าใช้เนาะก็จะเห็นว่านะฮะจากปี สองพันสิบหก นะจนถึงปัจจุบันเนี่ยทาง Changan ก็ได้มีการพัฒนารถยนต์ไฟฟ้าออกมาใช้เวลาแค่ หก ปีเท่านั้นนะครับ เรามาดูกันว่าปัจจุบันนะมีรุ่นไหนเนี่ยที่จะมีโอกาสมาทำตลาดและผลิตในประเทศไทยกันบ้างนะครับ จากอ้างอิงนะที่ผมไปงานเซี่ยงไฮ้ออโต้โชว์มาล่าสุดเมื่อวันที่ สิบหก เมษายนที่ผ่านมาเนี่ยทาง Changan ก็เอารถ อี วี มาโชว์ด้วยกัน สอง รุ่นนะครับ เริ่มจากรุ่นแรกนะครับก็คือ เอส แอล ศูนย์ สาม นะครับเป็นรถยนต์ไฟฟ้าที่เป็น C ซีดานนะฮะหรือรถเก๋งไซส์กลางนี่เองนะครับกับรุ่นเจ้าตัว เอส แอล ศูนย์ สาม เนาะ โดยที่ขุมพลังนะครับเป็นมอเตอร์ไฟฟ้าขนาด หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า กิโลวัตต์นะครับให้แรงม้าสูงสุด สองร้อยห้าสิบแปด แรงม้านะครับมาพร้อมกับแบตเตอรี่นะฮะของ แคท แอล นะครับซึ่งเป็นการจับมือพัฒนาระหว่าง Changan แคท แอล และหัวเว่ยนะครับซึ่งเป็นแบตเตอรี่ประเภทลิเธียม ternary นี่เองนะครับโดยที่เจ้าตัวแบตเตอรี่นะครับจะเป็นขนาด ห้าสิบแปดจุดหนึ่ง กิโลวัตต์อาวนะครับสามารถวิ่งได้ต่อ หนึ่ง การชาร์จอยู่ที่ ห้าร้อยสิบห้า กิโลเมตรนะครับซึ่งต้องบอกว่าโหมันตอบโจทย์มากๆเลยนะฮะสำหรับราคาที่เปิดขายนะครับในจีนเนี่ยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนแปดหมื่น หยวนนะครับหรือตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ เก้าแสน กว่าบาทนะครับเดี๋ยวต้องมาลองดูว่าถ้าเข้ามาในไทยแล้วนะครับได้รับเงินสนับสนุนเนี่ยรวมภาษีภาษีแล้วเนี่ยน่าจะอยู่ประมาณเท่าไหร่แต่ผมคิดว่าน่าจะประมาณล้านต้นๆได้นะครับก็ถือว่าเป็นรถเก๋งขนาดกลางที่ยังไม่มีใครแข่งนะในณเวลานี้นะถ้า Changan เอาเข้ามาเนี่ยน่าสนใจ และยังมีอีกรุ่นหนึ่งนะที่กำลังจะเปิดตัวนะครับต้องบอกว่าข้อมูลหลุดออกมาน้อยมากๆเลยนะครับกับเจ้าตัว Changan เอส เซเว่น นะหรือ เอส เจ็ด นี่เองนะต้องบอกว่าเป็นรถ เอส ยู วี crossover นะครับหรือพูดง่ายๆก็คือเป็น บี เอส ยู วี นั่นเองนะครับโดยที่เขาเปิดเผยมาก็คือขุมพลังนะเป็นมอเตอร์ไฟฟ้า พี เอ็ม เอส เอ็ม ที่ให้แรงม้าถึง สองร้อยห้าสิบแปด แรงม้านะน่าจะพอกับ เอส ศูนย์ สาม นะหรือ เอส ศูนย์ สาม นะครับที่เป็นรถซีดานนะครับแถมเขาบอกว่าความเร็วสูงสุดนะก็พอๆกันอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับส่วนแบตเตอรี่นะยังไม่ได้บอกว่าวิ่งได้เท่าไหร่แบตเตอรี่ใช้อะไรนะครับแต่เขาบอกว่ารถคันนี้เนี่ยประหยัดพลังงานมากๆนะครับต่อ หนึ่ง กิโลเนี่ยใช้ไฟอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งสี่สอง กิโลวัตต์อาวเท่านั้นถ้าตีเป็นเงินคูณค่าไฟ สี่จุดเจ็ด บาทเนี่ยจะอยู่ที่กิโลเมตรละ หกสิบเจ็ด สตางค์เท่านั้นเองนะครับส่วนราคาคาดการณ์ของเจ้าตัว เอส เจ็ด เนี่ยน่าจะอยู่ประมาณ หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพัน เหรียญนะครับหรือตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ แปดแสน กว่าบาทนะครับซึ่งเดี๋ยวก็ต้องรอลุ้นว่าเข้าไทยแล้วราคาสุทธิเท่าไหร่นะครับซึ่งบอกว่านี่คือสดๆร้อนๆเพิ่งมาเลยนะเดี๋ยวก็ต้องมาติดตามกันนะซึ่งบอกว่าเป็นข่าวดีข่าวใหญ่มากนะที่ Changan เนี่ยตัดสินใจนะหลังจากที่ดูใจในประเทศไทยอยู่มาว่าเฮ้ยจะมาลงทุนดีหรือไม่นะแต่วันนี้มาแน่นอนนะแล้วผมเชื่อว่าตลาด อี วี ในประเทศไทยจะใหญ่ขึ้นอีกนะครับเพราะว่าค่ายบิ๊กๆมานะวันนี้มีแค่สี่ค่ายนะครับก็มีเข้ามาแล้ว จี เอ ซี นะครับแล้วก็ Changan นะโหรับรองตลาด อี วี ของไทยจะสนุกมากกว่านี้นะการที่เราจะเป็นฮับอาเซียนนะด้านของ อี วี เนี่ยน่าจะอยู่ไม่ไกลเกินฝันนะครับเพื่อนๆคิดเห็นยังไงนะครับสามบริษัท Changan นะที่จะเข้ามาลงทุนในประเทศไทยนะครับคิดว่ายังไงมีรุ่นไหนน่าสนใจบ้างแล้วผมเล่าประวัติ Changan ให้ฟังนะครับคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์มาคุยกันด้านล่างนี้ได้เลยนะครับถ้าชอบคลิปนี้นะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามซับสับกระดิ่งให้ด้วยนะครับเป็นกำลังใจนะจะได้ทำคอนเทนต์ดีๆออกมานะครับไว้ถ้ามีข่าวหรือเรื่องราวอะไรน่าสนใจจะมาอัปเดตให้ฟังอีกนะครับสำหรับคลิปนี้จบเพียงเท่านี้เจอกันในคลิปหน้านะครับ